สวัสดีค่ะ เช้านี้พอดี อืม คิดแวบเข้ามา มี flash thought ขึ้นมาในหัวสมอง กำลังนั่งทานข้าวอยู่ นึกขึ้นมาได้ว่า มีเด็กคนหนึ่งอ่ะ เขา เขาก็อัดคลิปมานะ คือเขาเป็นธรรมชาติดี เหมือนแบบตั้งใจที่จะสื่อสาร แต่ถามว่าเราเข้าใจทั้งหมดไหม บางทีมันไม่เข้าใจอะด้วยโครงสร้างประโยค ซึ่งบางทีก็สับสนอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็คอมเมนต์ไปว่า ถ้าเกิดว่ามีคนอยากอยากจะคุยตัวต่อตัวเนี่ย face to face เพราะว่าถ้าเกิด face to face ปั๊บเนี่ย เราก็ยังมีสิทธิ์ที่จะย้อนถามได้นะ อะไรที่ไม่ที่ไม่เข้าใจ <coughs> เราก็อาจจะแบบถามแง่นั้นแง่นี้ ตั้งคำถามได้ ย้อนไป อืม พอเรามามอง พอเราคิดถึงประเด็นนี้ปั๊บ ไม่รู้นึกยังไง คิดถึงเด็กคนนี้อ๋อ เปิดไลน์แล้วไปเจอเขาใส่หัวใจแดงไว้ เสร็จแล้ว อืม มันก็จริงนี่ การสื่อสารเนี่ยมันไม่ได้สื่อสารทางเดียว ถ้าเป็นเป็นธรรมชาตินี่มันต้องสื่อสารสองทาง ใช่ไหม เราพูดไปให้คนฟัง คนสามารถที่จะซักถามได้อะไรอย่างเงี้ยย้อนย้อนกลับมาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ไอ้ทางเดียวในโดยมากมันจะเป็นผู้บรรยาย ซึ่งเราสามารถจะเตรียมสคริปต์อะไรไปได้ แต่ถ้าสื่อสารสองทาง face to face เนี่ย แทบไม่ต้องกังวลใจเลย แค่เรามีพื้นฐานให้ดีหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เตรียมข้อมูลของเราไปเนี่ย มันก็จะมีการซักถามย้อนไปมาได้ ใช่ไหมอืม มันมี two way communication น่ะ ไม่นั้นเนี่ยเด็กก็ไม่ต้องกลัวในตรงนั้น จริงไหม มันก็ตุ้ยไป ตุ้ย ไม่ต้องไปไม่ต้องเป็นกังวล ก็เหมือนกับคนที่ไปต่างประเทศเนี่ย มือไม้ทำมือทำไม้ พูดเป็นคำๆก็ยังสามารถสื่อสารได้เลยใช่ไหมนับภาษาอะไรกับประโยค อืม ประโยคนี้เราอาจจะไปใช้เวลา เอ่อ official ใช่ไหมอืม เออ ตรงเนี้ย เราต้องมาบอกประเด็นนี้ให้เด็กรู้สึกผ่อนคลายว่า เฮ้ย don't be serious เนาะ don't be serious if you know just a little uh, the main thing อ่ะ only the main thing the main word that you can communicate is okay you can make uh, the participant or the audience or what your friends uh, your listener เนี่ย can be understand ก็ is okay แล้ว ใช่ไหม อืม พอคิดมาไม่ได้ไม่ได้ ต้องอัด ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความคิดเชิงบวกไงเป็น positive thinking นะ ว่า เฮ้ย อย่าไปคิดว่าตัวเองล้มเหลว ไม่ใช่ คุณไม่ได้ fail ว่า โอ้โห กูโง่ภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย ไม่ใช่ ใช่ไหม ใครจะคิดว่าตัวเองโง่ อย่างน้อยก็ยังมีคำศัพท์ที่มากกว่าหนึ่งร้อยแหละ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ในในตัวเนี่ยลองลองเช็คดู มี เรารู้เยอะแยะ เพียงแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะเราจำไม่ได้ที่จะเอาออกมาตีแผ่ว่าเรารู้อะไรบ้างใช่ไหมอืมเรา underline เอ่อ underline knowledge เนี่ยมีอยู่ อืมอันน่ะ เป็นกำลังใจอันหนึ่งเลยที่เราสามารถที่จะนำไป อ่า build ให้กับใครอะ learners อ่าได้นำไปคิดและมีกำลังใจ ใช่ไหมมีกำลังใจมี willing ที่จะเรเอ่อเรียนต่อในชั้นเออก็เลยมาอัดคลิปไว้เอ้ย เดี๋ยวลืมอืมโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ <laughs> ทานข้าวค่ะ breakfast breakfast ค่ะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ